สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะที่กำลังรับชมช่อง YouTube รู้ทันรู้ทุกเรื่องทันข่าวสวัสดิการแห่งรัฐนะคะวันนี้นะคะทางช่องก็มีข่าวสารนะคะมาอัปเดตให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะที่เป็นเกษตรกรนะคะชาวไร่ชาวนานะคะตอนนี้นะคะก็มีข่าวอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับเงินข้าวนะคะของปี 65/66 นะคะ รายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นนะคะก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนะคะก็อยากขอกำลังใจจากทุกท่านนะคะด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะคะถ้าเห็นว่าทางช่องทำคลิปดีมีประโยชน์ช่วยกดแชร์แล้วก็ช่วยบอกต่อกันออกไปให้ด้วยค่ะอัปเดตนะคะเงินเยียวยาเกษตรกร 2565 นะคะเงินช่วยเหลือชาวนาประกันรายได้ข้าว 65/66 นะคะรวมทั้งสิ้น 33 งวด โดยจะโอนเงินผ่านบัญชีของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.นะคะภายหลังที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติหรือนบข.นะคะมีมติเห็นชอบหลักเกณฑ์วิธีการเงื่อนไขและกรอบวงเงินเพื่อใช้สำหรับจ่ายชดเชยและค่าบริหารจัดการโครงการและมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะคะดังนี้ 1 นะคะ โครงการประกันรายได้ข้าวเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี 4 ซึ่งจะมีเกษตรกรที่ได้รับผลประโยชน์นะคะ 4.68 ล้านครัวเรือนนะคะ และก็เป็นงบประมาณนะคะอยู่ที่ 86,000 ล้านบาทนะคะ 2 เป็นมาตรการคู่ขนานนะคะ 3 โครงการย่อยใช้งบประมาณรวมทั้งสิ้นนะคะอยู่ที่ 8,000 ล้านบาทนะคะประกอบด้วยโครงการส่งเสริมให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวชะลอการขายข้าวในช่วงระยะเวลาที่ข้าวประดังออกสู่ตลาดเป็นจำนวนมากนะคะเพื่อป้องกันข้าวเปลือกราคาตกโดยจะมีเงินช่วยเหลือเกษตรกรไร่ละ 1,500 บาทต่อข้าว 1 ตันนะคะ และโครงการช่วยเหลือดอกเบี้ย 3% ให้กับสหกรณ์ที่ชะลอการขายข้าวหรือเก็บสต็อกข้าวไว้เพื่อไม่ให้ข้าวที่ออกมาล้นตลาดนะคะจนทำให้ข้าวมีราคาตกนะคะและโครงการนะคะช่วยเหลือดอกเบี้ย 3% ให้กับโรงสีที่เก็บสต็อกข้าวไว้เช่นกันนะคะ และ 3 นะคะโครงการไร่ละ 1,000 บาทนะคะเป็นการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวไม่เกินครอบครัวละ 20 ไร่นะคะเป็นเงินรวมทั้งสิ้น 55,364 ล้านบาทนะคะ เงินประกันรายได้ข้าวนะคะปี 65 ทับปี 66 นะคะเริ่มเช็คสิทธิ์ประกันรายได้ข้าวได้นะคะตั้งแต่วันที่ 15 ตุลาคมเป็นต้นไปนะคะ เงินช่วยเหลือชาวนานะคะไร่ละ 1,000 บาทเนี่ยเป็นโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตนะคะของเกษตรกรผู้ที่ปลูกข้าวปีการผลิต 2565/66 นะคะหรือช่วยเหลือชาวนานะคะในปี 2565 ไร่ละ 1,000 บาท ชาวนาจะได้รับเงินสูงสุดนะคะ 20,000 บาทในกรอบวงเงินนะคะ 5.5 หมื่นล้านบาท อยู่ระหว่างการเข้าสู่ประชุมครม.นะคะ รอการพิจารณาคาดว่านะคะ จะเป็นวันที่ 18 ตุลาคม 2565 นี้นะคะ เนื่องจากธกส.นัดโอนเงินในวันที่ 19 ตุลาคมนี้นะคะสำหรับเกษตรกรที่เก็บเกี่ยวก่อนวันที่ 15 ตุลาคมนะคะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ สามารถตรวจสอบสถานะขั้นตอนช่องทางการตรวจสอบนะคะ การเงินได้ที่เว็บไซต์ชงโคนะคะ ได้ตลอด 24 ชั่วโมง ก็แค่กรอกเลขที่บัตรประชาชนนะคะ แล้วก็เช็คเงินเยียวยาเกษตรกรนะคะ หลังจากที่กรอกเลขที่บัตรประชาชนไปแล้วนะคะ ก็จะขึ้นบัญชีขึ้นจำนวนเงินนะคะ แล้วก็โครงการของเงินที่จะได้รับนั่นเองนะคะ ตรวจสอบได้เลย 24 ชั่วโมงนะคะ คลิปนี้นะคะ ทางช่องก็มีข่าวสารดีๆ มาฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ